ปลาเห็ดมาดามเพิ่นเด่น
มามาพ่อแม่พี่น้องมาลุยกันต่อบัดนี้บัดนี้นี่สิพามาลุยเห็ดอันนั้นเขาเอิ้นเห็ดอีหยังเห็ด
ปลาเห็ดมาดามจ้าเด้อ
chicken of the wood เนาะเห็ดไก่เห็ดแม่ไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องบานเพอเวอร์งาม
ไก่อยู่ในไม้จ้ะ
แม่น
กอด
งามคักงามแน่พุ่นมอง
โอ้สวย
เคยพอเคยเห็น
หันเป็นอ่อนๆอยู่พ่อแม่พี่น้องหลายหลาย
อันนู้นก็ใช่
เนี่ย
กอดแม่
เห็ดไก่ไม้
เบิ่งพี่จอยแล้วว่าปาดปาด
พี่น้อง
เห็ดไก่
ยื่นมือออก
ปาดแล้วว่า
ไม้
มาจ้ายื่นมือออกมาโอ้ย
เอาพากันเก็บพากันเก็บ
เออยื่นมือยื่นมือ
เอาฝ้าวถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อ
ถ่าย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 เอา
มานั่งค่ะสองคนขาเขากล้องไอ้ลำด่วนเลยค่ะวนแล้วเลยตะกันเขากล้องจะมือนี่
เอา พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยรักลอยใครมานั่นนะ
อุ้ยคักคักคักแป๊บนึงนะจ้าเด้อ
ไม่รู้
ว้าว หนึ่งสองสามยิ้ม
ยื่นมือมาค่ะ
อุ้ยเสียวอันสด
รอยเหมือนฝรั่งมาตัดเอาแต่ฝรั่งเขาไม่เอาเยอะเขานิดเดียว
ไม่เอาเยอะ
ฝรั่งห้อยฝรั่งมาเก็บพี่น้องฝรั่งเอาแค่นี้นี่ซ้ำนี่เพิ่งกับพ่อแล้วนี่
ฝรั่งก็เจ้ากินบ่โปมคือจ่อย
ชิมเดียวพอเลย
บ่เลว
<laughs> แต่ว่าจ่อยเสียวหลายเด้อจ้าเด้อ
โอ้เสียง
เอาไปหลายๆ
จะเก็บไปแช่ตู้เย็นเอา
ดัง
แมน
ไปฝากพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยพุ่นแล้ว
เอาเก็บเก็บคุณเอ็นจอย
เก็บก่อนเด้อจ้าเด้อ
ตากแห้งตากแห้งน้องจอย
จ้ะ
ตากแห้งแล้วพี่พร
จ้าตากแห้งแล้ว
เก็บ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 
ปาดอุ
คุณอ่ะ
ไปง่ายด้วยไม่
้ยเบิ่ง
อุ้ย
หนักด้วย
กอนี่พ่อแม่พี่น้องจ้า
ขอนพุ่นกำลังอ่อนๆ
อุ้ยเบิ่งเด้อจ้าเด้อตาลายจังหน่อยเด้อจ้าจอยกำลังกัน
เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวแม่ตั้งกล่องทำให้เบิ่ง
อุ้ยล่วงจะมาใส่ตาเด้อ
มาเด้อบัดนี้แพทย์สิพาตั้งกล่องเก็บเอาเด้อ
ต้น ตำแย่เด้อ
สิเฮ็ดส่งใดกับพากันเฮ็ดเอาเด้อจ้าเด้อ
จ้า อุ้ยมันสิดีใส่ตาบ่ล่ะคะ
เอาอันหักออกก่อนติล่ะหักเลย
แป๊บหนึ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หักงานั่นออกก่อน
ว้ายไอตัวนี้
เอ้า
โอ้ยพี่พร
ตัวเบลอเลย
แพ้ก็ตกใจน้ำพี่พร
เธอทำให้ฉันตกอกตกใจ
ตัวใหญ่เกิน
พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สีเพิ่นมีหลายสีเด้อพี่จอยสีส้มก็มีสีออกเหลืองๆก็มี
ติ
จ้ะ
ใช่
อ้าวมันอันนี้มันสิหักได้จังใดล่ะนี่
มันหักได้ลำต้นมันบ่กัด มันกัดแต่ใบมันพี่จอย
ลำต้นบ่กัดติ
บ่ลำต้นแล้วบ่กัดบ่เชื่อแพทย์หักเลย
เดี๋ยว เราก็มาตะบอนนอกอยู่เด้อ
<laughs> ต้นตำแย่พี่จอยเราทะเลาะกับต้นตำแย่
ต้นตำแย่จ้ะเพราะว่า
น่ะพี่จอย ลำต้นเขาบ่กัดอีหลีเขากัดแต่ใบนี่มองนี่ถ้าเขาไปถือเพิ่นเพิ่นจะกัด
อ๋อ
นี่ตั้งเอาแล้วก็ตัดเอาจังซี่
มันเป็นเหมือนเนื้อไก่เนื้ออะไรดูสิ
ใช่มันเป็นนี่มันเป็นเส้นพี่อ้อย
เราถึงได้เรียกว่า
พี่อ้อยอันแฟนคลับเฮาน่ะพี่จอยแล้วว่ามาดามเอ้ยซุปนี่สุดยอดแล้วว่าซุปแบบบ้านเฮาน่ะแหมซุปใส่บักขอบักเขือน่ะแหม
ติ อุ้ย
นี่
ทอดชุบแป้งทอดจ้ะ
เนาะโอ้ยเลิศเลยทำได้หลายเมนู
ชุบแป้งทอด เหมือนเนื้อไก่เลยแหละชุบแป้งทอด
เบิ่งก่อนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอโทษเด้อ
จ้ะจ้ะ
เอา
เอาเลยเอาเลยพี่พรจ้ะ
เบิ่งเด้อจ้าเด้อสิพาตัด ก็เจ้าพากันตัดจังใดก็ฮึ
นี่เด้ก็ตัดเส้นเฉือนเอาที่ละไต่ไต่จากไต่มาหาเทิง
จากข้างล่างมาหาข้างบนติ
จ้ะ จากข้างล่างมาหาข้างบน
อุ้ยเจ้าของปลาก็อยู่นี่ล่ะจ้า จะอยู่ก็ช่างเธอแบ่งกันห้ามแย่งกันเด้
<laughs> แบ่งกันกิน
ตัวทาก เจ้ากินมงกกก็จะเอาใบไปกินนะ
เสียงอะไรดังขนาดนี้
เสียงไอ้มดไอ้เสียงทางด่วนพี่พร
อุ้ย
น่ะ
อ้าว
ตรงนั้นมันเป็นไอ้ทางสะพานเนี่ย
อ้าวเขาไม่ได้ เออพี่คิดว่าเขาทำถนนทำอะไร
ไม่ใช่เนี่ยสะพานตรงนี้เป็นสะพาน
อุ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแน่จ้าเห็นบ่
เออดังขนาดเลยเนาะ
พี่พร รถทางด่วนไงสะพาน
อุ้ย
เออ
ข้ามไปเนี่ย
หอม
จ้ะ
มันเยื่องมานี่ไงพี่พร
จ้ะหอม
<laughs>
หอมคักจ้ะหอมคัก
สะพานข้ามไป
ข้าม แม่น้ำแคว
แม่น้ำแคว
ไปแล้ว
<laughs> เว้ยพี่น้องเสียงไผต่อเสียงไผกับฟังเขาได้อจ้ะเด้อ
ฟังเอาเด้อจ้ะ
แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิเลือกเอาฟังเอาเสียงไผ
แล้วแต่ อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
โอ้ยเอาสั่นเลยมันบ่
อย่างล่ะ
เพราะว่าจอยโลภมาก
จ้ะ
โอ้
เอาเลยเอาเลย
เบิ่งแน่จ้าพ่อแม่พี่
หลังดอก
เอา
น้องเบิ่งข้างล่างมันเด้อพุ่นน่ะ
ไปชุบแป้งทอดเด้อ
อู้ห
เนาะ
ลองูดู
พี่พรแพทย์ฝากไปให้น้องคนนั้นด้วยเด้อ น้องไก่อ่ะ
เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่จ้า
จ้า
เอาไปให้เขาหน่อยเขาชอบกิน
จะได้เออ
คักบ่พ่อแม่พี่น้องคักบ่จ้า
ตากไว้ให้แม่นะ
จ้ะ
อือหือ
มันเหมือนไก่
ดมเบิ่งเด้อพี่จอยดมเบิ่ง
สวยงามจ้ะ ดมแล้ว อือหือ
หอม แต่ว่ากินคนละกินก็เห็ดไอ้นั่นเด้เห็ดไอ้ขอนสวนน้ำผึ้งเด้ เนาะ
คนละกินจ้าคนละกิน
คนละกินว่าเห็ดคนละเห็ด
เบิ่งแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
คือฝรั่งเพิ่นถามเมื่อกี้มัน
งามคักจ้า
รสชาติเป็นแนวใดก็เลยว่าก็จักสิแปลแนวใดให้ฟังก็คือกันกับเห็ด
<laughs>
เขาบอกว่าน้ำผึ้งเขาก็เลยคิดว่ามันหวาน
อัน เขานึกว่ามันหวาน
จริงแล้วมันสีมัน
สีมันจ้า
ไม่ต้องมาถามอ่ะไปไกลเลยนะ
อ้าว <laughs> เขาเจ้ามาเบิ่งเฮาเก็บเห็ดเขาเจ้ามาย่างเล่นออกกำลังกายมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน เพิ่นถ่ายรูปเฮาแต่อย่าเอาข่อยไปลงหนังสือพิมพ์เด้อเพิ่นด่าเพิ่นพี่น้องจ๋า เอาไปลงโลด ข่อยสิได้ดังว่าดะ
อืม ไปกินอะไร
อ้าวแล้วเป็นหยังกับอันต้นอันนี้แหม
ไห
ไผ
ไม่หมู
Di Swamber
Ja,
Vi samler.
ไปทะเลาะกับต้นนั่นตำแย่พ่อแม่พี่น้องก็ขั้นแล้วจ้าประเทศนี้
Kender I nogle svampe?
Ja,
Kender I også den her?
มาพ่อแม่พี่น้องจะพามาตั้ง
men dit
ทั้งพี่นะจ้าเนาะ
Nej, ikke den, ikke den.
Mm.
Vil du have noget?
ลองดู
Ja, bare tag, tag fra mig. Bare tag.
เนาะ
Har du pose?
เออเหมือนกันเลยกำลังคิด
Ah,
เหมือนกันเลย น้ำกัน
pose.
Ja, ja. ก็สิแบ่งเห็ดให้เพิ่นกินเด้อจ้ะเด้อ
อืม
Nej.
Ikke
มันฟูใช่
Jeg har i bilen faktisk.
Ja. Måske det
มาจ้ะมาเก็บทั้ง พี่ต่อ
Der også.
Ja.
Ja.
ทั้งพี่เบิ่งจอยสีเล่นมันเล่น
Så
มันดอกน้อยๆนี่นะจ้ะเด้อ
Jeg vil prøve. Oh,
Kender du honningsvampe?
ตรงนู้นมองแล้วเห็น
เวลาเอาขึ้นมา
เก็บ
Pushe
เวลาเอาขึ้นมาแบบนี้มันคือหนังไก่เลยนะพี่พ่อ
ฝรั่งอยากได้พี่น้องเดี๋ยวสิแบ่งให้เรา Come her, come แม่ไม้
ใช่
come อย่าวีสดายเอ๊ นี่เพิ่นอยากได้นะคะสิแบ่งให้เพิ่น <laughs> Vi er eller Thai YouTuber.
Okay.
Ja. Kender du YouTube?
สวยเนาะพี่พรเนาะ
ใช่มันเหมือนหนังไก่แต่หาง
Ja.
เหมือน
Come jeg giver dig ikke?
คือหนังไก่เลยจ้ะ
Jeg har pose.
Ja.
น้องจอยลองไปนึกแก้ดูมัน
Altså, jeg har også noget andet.
Ja,
Det er min ben.
ชุบแป้งทอด
Kom,
ja, godt.
kom. เดี๋ยวเอาถุงมาเอาถุงแบ่งเห็ดให้ฝรั่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง แบ่งเพื่อสิแบ่งเห็ดขอนสนน้ำผึ้งให้เรานำ เดี๋ยวแต่ว่าสิบอกเราว่ารอก่อนเพราะว่า
อันนี้
อันเพราะมันสิได้เก็บให้อยู่น่ะนะเขาต้องหูจักอยู่แล้วแหละ
น่าจะ
Vil du gerne prøve at plukke selv plukke? Du må gerne selv plukke.
เซนพกบ่แม่นเซล
You can pick.
อ่ะ
Ja.
เดี๋ยวกล้องอะไรลง
ไปเหยียบกันนั่น
Just take my knife.
เมื่อกี้ลงไปทิ้งแล้ว
Okay.
Tak.
Yes. เอาให้ฝรั่งเก็บบัดนี้นี่
Yes. เออ ถ่ายสิถ่ายสิอย่างนั้น
Ja, ich verstehe,
เขาหูจักเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
เออ เออถ่ายเลยทีนี้อะ
Ja, gut.
Yes.
And
You.
we have also anslag when we do can got when we den der honningsvampe, kender du den?
Ja.
Ja, så vi plukker senere det der.
Okay.
Ja, efter det her, vi færdige med den her.
เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
คักบ่ อู้คุณ enjoy
งามขนาด เบิ่งแน่นี่จ้ะ
Ja, gut.
อู้ยโผดโพข่อยถ่ายรูปแน่
หอมจ้ะหอม
นี่พากันมาลุ่มมาตุ่มเห็ดเด้อพี่น้องเด้อให้เราเก็บเองดีกว่า
หอมคักหลายจ้ะลูกจอยสิยับกล้องเข้ามาให้เบิ่งอีกจังหน่อยเด้อจ้าเด้อบ่ค่อยเห็นเบิ่งเนี่ยลุ่มสกรรมกันอยู่นี่สามคนจ้ะ
รุ่นสกรรม
You
ข้าวเอาเราไปเอา
can
คุณน่ะจ้ะ
หมองพุ่นน้ำขอนพุ่ น
speak English or Danish?
Lidt dansk.
That
เอ็มว่าเข้ามาดูฟ้า
English. ที่
Tyrkiet.
อ๋อ two kids.
เบิ่งจ้ะ
Jeg har også min kollega som kommer fra også Tyrkiet.
แนมเบิ่งจ้ะ
Okay.
เห็นบ่
Du manerer med det der hvad hedder krop.
มันพา กันมาเก็บเห็ด
Hvor du arbejder?
Jeg arbejder på Danish Crown i Horsens.
Danish Crown Horses.
Ja.
Og min to fætter, de
เห็นบ่จ้ะเห็นแต่พี่พร กล้องจอ
arbejder den Danish Crown.
ย
Ja, hvilken
กล้องพี่พรน่ะ
En Orhan og Nikolaj.
afdeling? Orhan,
Ja.
Orhan, jeg kender ham. Han,
Ja.
พี่พรบอกนะ
Ja.
ja, han arbejder op den hånd. Op den hånd.
Ah. Han er mine
อ๋อขอบคุณค่ะน้องจอย
kusine selv.
No,
โอเคแล้วจ้ะ
Orhan, jeg kender.
Os Orhan in Lillebro.
Jeg kender kun Orhan. Vi start i samme tid. Vi start på Danish Town.
Okay.
เห็นเขาไหม
Okay. Orhan sin lillebror Nikolaj.
ขอบคุณค่ะ
Nikolaj.
มาจ้ะ
Han har kæreste,
ตัดตัวพ่อแม่พี่น้อง
แล้วต่อ
hun kommer fra Polen.
ไอ้เพิ่นเบาอยู่หันละ เศร้าเบาไปจอย กระตัดหมดแนวเฮ็ดนั่น
Hun hedder Anna.
Anna,
หมดแล้ว
Anna, ja, mange Anna.
Kender du Anna?
<laughs> Men mange Anna.
Ah, okay.
Ja, fordi mange heller Anna, som kommer fra Polen.
อู้พ่อแม่พี่น้อง จ๋าเบิ่งนะจ้า
Jeg har billede.
จอยพี่มองกล้อง
No, okay, we can vis mig.
พี่
Ja.
Bare på.
โอ้ยแฟนพี่พี่บอกที่พี่จะเอาหัวเว่ยมันไม่เอามันให้เอาอันนี้เห็นไหมของจอยแจ่มแจ่มเนาะ
ก็บอกว่าให้เอาของคือของจอย
แต่เวลามันออกมามันคมมากเลยนะน้องจอย
เอา
กลมกล้องของพี่ของพี่พรน่ะเหรอ
ไม่อันเนี้ย เออ
ก็ช่าง
เวลามันเสร็จอะมีดไปแบบ
เอา
ต้องระวังเดี๋ยวมันบาด
เก็บเดี๋ยวพาไปเก็บเอาอ่อนๆผุ่นอีกก้อนหนึ่งบ่ได้มีซ้ำนี่ได้คุณเอนจอยจ๋า
แมนบ่คะ
จ้า
Du hilsen Orhan.
กำลังได้ฟิวค่ะ เบิ่งแน่
Du
Ja,
จ้า
siger
men
din kusine bor i Kolding.
หอมค่ะ
Ja,
calling, okay.
din kusine.
Ja, vi jeg har set ham, ikke? Vi jeg ser ham. Fordi Vi arbejder, jeg arbejder på daghånd, han arbejder på aftenhånd,
ฟินไหมพี่ พร
ฟินค่ะ
ikke sammen.
เหมือนเนื้อไก่เลยอ่ะ
Okej.
Ja.
เอามันเขาถึงได้เรียกไก่
มิน่า
ก็เห็ดไก่ไงพี่จอยจ๋า
อ๋อ
ติลี่นะ
มิน่าแล้วก็ถึงเอินเนื้อไก่แต่บางแน่เนื้อมันคือไก่เลยจ้ะ
ติลี่นะ คิลลิงคือ Det der for det her kylling svamper den her svamp Det der for det her kylling
Ik spisa.
โยสปีซ
Tak. Okej.
Det ligner kylling også.
เว้ากันก็บ่ ค่อยรู้เรื่องเนาะพี่จอยเพิ่นก็เว้าแด่นหน่อยๆนึงเนาะหมู่เฮาละเว้าแปดๆอยู่
Ja.
ให้พี่จอยเอาขึ้นนะขึ้นหมู่เฮาละเว้าแปดๆอยู่
ส่งมาให้จอยซีมันนี่ซาแล้วมันได้ค่ะเด้อ
จ้าจ้าอย่าลืมเตือนนะว่าจะส่งอย่าส่งอย่าลืมนะ
ค่ะ บ่ส่งจักเที่ยลืมเบิ่งแน่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
เอาอรุณสกรรมเสร็จยังจะพาไปเอาอันใหม่พี่จอยไปเอาสีพุ่นนั่น
เราเนี่ย ไปเอาสีพุ่นนะ
Og så jeg vil gerne en billede det jeg sammen.
เอา อย่า เอาแล้วสิถ่าบินเหรอให้เรา
อ๋อนั่นน่ะ
เอ
Ja.
อให้เราทายเนี่ยให้เราทายเนี่ยเพิ่นสิถ่ายรูปพี่จอย
Ja. Kan du leve mig en
เกนยายท่า
ย่ะ
billede?
อ๋อถ่ายให้เพิ่นแน่พี่จอยเอาเจ้าเป็นตากล่อง
ตากล้อง
เป็นตากล่องให้เพิ่นแน่ เพิ่นน่ะเราจะแม่นเล่าคัก
อู้เดน perfect
บัว
อีทูไทย
บังกล้องเราหมดเลย เออช่างมันเถอะ
ซาตัน
เดี๋ยวไปเอาอันใหม่
Tak.
ทูห้าเปกสี
Tak. <laughs>
เดี๋ยวไปโดนโทรศัพท์ฉันล้มอย่างเงี้ย
ไปจ้ะเป็นไปเบิ่งตัวไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปต่อไหมเกนวีค่ะบาชาบาชาเลขอีโพส ย
En minut.
แค่สิให้เพิ่นแบ่งอันนี้ไปกินน้ำพ่อแม่พี่น้อง Die Dr. God, die Honning Swampe, die Honning Mushroom, die Honning. Kennst du den ikke? Kennst du den?
Ja.
Ja. Bata, Bata ค่ะ
Tusen tack.
<laughs> ให้เพิ่นแบ่งไปกิน
Mm.
บาชามังอ่ะดิเกอร์เอ็กน้อยวิหาซอมัง แบ่งปันกันกินพี่น้อง เราซิมสดๆเลยเลยพี่น้องเขาหูจัก Check more, just check more, just check.
Måske det
ฮะ
Tusen tack.
เซลทักมุมการหาเมียดูโมแกนเพิ่นเกรงใจ กัดซ่ายะ
Oh.
แต่ก็บอกทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาอันแดนปนกันนี่ ยะ
Tusen tack.
Selv tak, god dag til jer. Bye bye. Hej hej.
Tusen tack. Bye bye. Mange hilsen til mig.
Ja, jeg skal nok ikke også?
Orkan.
Ja, hej hej. พ่อแม่พี่น้องเก็บเลยจ้าเก็บเลย เบิ่งสองสาวเพิ่นกำลังลุ่มอีกต่อหนึ่ง เก็บเลยค่ะเห็ดเยอะแยะ แบ่งเห็ดให้เพิ่นไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ Tusind tak นี่แปลว่าขอบคุณ1,000ครั้งเลยจ้ะเด้อ Tusind tak tusind นี่ก็แปลว่า1,000 tak นี่แปลว่าขอบคุณ แปลตามโตตามตรงตรงพี่จอย แบ่งให้เล่าแล้วจับเห็ดได้แล้วกัดกินเลย
โอ้บ่ไหว
เออเห็ดขอนสนแล้วเขาหูจักเนาะเขากินดิบ
อ๋อ
อันนี้มันกำลังเกิดตะมุตะมิอยู่เนาะ
นี่ละนี่ละ
นี่ละมันอ่อนมาติ
นี่ละนี่ละ
จัดพี่จอยแล้ว
นี่ละนี่ละ
พี่จอยแล้วขั้นแขว
ขั้นแขวพ่อแม่พี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ หุย สวยงามมากแค่นี้เขาก็เอาบ่ไหวแล้วตัวนี้
เออ
สองตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
จ้ะ
กล้องพี่พรกำลังเขากำลังถ่ายอยู่ก็พวกนั้นเดินมา ดีเจ้า
นี่รอบขอนนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มื้อนั้นแพทมามันยังบ่ใหญ่ข้าวเดียวมันใหญ่เบิ่งติล่ะ
อืมใหญ่เร็ว
เนาะ
โตเร็ว
นี่ ขอนนี้ก็เห็ดนางรมออกนะแต่ออกไม่เยอะเนี่ยแพทเคยได้ตรงนี้
อ๋อ
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาตัดต่อจ้า
เอาคนละมุมเนาะ
คนละมุมจ้า
ตัดต่อเอาได้พึ่งเนี่ย
จ้ะ จ้ะเป็นสีน้ำผึ้งใช่ไหม
ไอ้คน ไม่คนสน
มัน
กำลังขึ้นมอนๆ
อ๋อ
กำลังขึ้น
เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านี่แม่
เนี่ยเห็ดขอนสนกับกำลังขึ้นพี่จอย
เห็นอยู่เมื่อกี้นี่พากันย่างกันไปหลับเก็บ
มันขึ้นไปน้ำไอ้ห่างใหม่ไงพี่จอย กูจะปีอยู่เนาะ
อ่อนสดจ้ะ บักโม่บักโม่บักแดงจักจะเอาดอกใดก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้า
มา เก็บ พ่อแม่พี่น้อง
มันงามคักแม่จ้ะ
มันคักงามหลาย
พี่พรฝรั่งเมื่อกี้เนี่ยแพทเอาแบ่งเห็ดขอนสนให้ที่รถ
จ้ะ
เขาหยิบใส่ปากเลย
เอาเหรอ กินดิบได้เขารู้เขารู้
กินดิบเลยเขารู้ถ้าเขาไม่รู้เขาไม่เอาหรอก
จ้ะ
เขารู้เขาเห็นเราเก็บเขาก็อยากได้ใช่
สงสัยมันชอบกินเห็ด
เขามาจากคอลลิ่งนะเนี่ย
จ้ะ ไม่ใช่มาหาเห็ดหรือ
สงสัยมาหาเห็ดมาโชคดีที่มาเจอพวกเรา
เออมาหาเห็ดไอ้นั่นนะพี่ว่านางรมอ่ะเออ
<laughs> เห็ดนางรมใช่
นางรม
เขาจอดรถตรงนั้นเขาก็เห็นให้เขาเก็บไปเถอะ
จ้ะ
นี่เราก็กินไม่หวานไม่ไหวละ
อืมใช่จ้ะ
คุณหลายๆเด้อ
มึง
MADAM HED ที่พามาเก็บปลาเจ้าน่ะ
จ้า จ้าจ้า
นี่ละเทื่อแรกที่เก็บนะ
เก็บ
ก็อ่อนคักหลาย
เดี๋ยวเห็ดช่วงเห็ดนางร่มออกก็ค่อยพากันมาใหม่มาล่ำใส่ขอนขอน
จ้า
ใช่ใช่
เดียวกับแบ่งกันเก็บ
เก็บคือเก่าลุ่มสกรรมคือเก่า
อืม <laughs>
พอตะว่าออกก็ส่งซิกมากค่ะแล่นหูลูบมาเลย
ตอนนั้น MADAM
<laughs>
ลำใส่อย่างดีเลย
ล่ำใส่
โอ้ย แม่นจะล่ำไฟล่ะค่ะแม่นล่ำดวนมาก งามปานเลย แล้วเอาหมองนี่ล้างดอก หอมคัก หอมหอมเห็ด
จะได้มีดอันนั้นตัดเห็ดอย่างดี โอ้ลืมได้
เห็ดแบบนี้เขาต้องตั้งกล้องตัดเด้อพี่น้องเพราะว่าหยังมันต้องตัดเอาอ่ะจ้ะ มันสิเบี้ยวเลยบ่ได้มันสิเอาออกทั้งพวงเนาะ หอมกินเข้าจะแม่นหอมแบบ
โอ้ยก็สิพอแล้วนะนี่
สิพอแล้วก็พอเลยจ้ะ
สิเยอะจ้ะ
จ้ะ
มาเด้อจ้ามาหาเพชรลงเขา
เออกำลังออกแล้วนั่นน่ะ
ลงเขามาหาเพชรออกจากป่ากวางซอยพวกจอย
<laughs>
หลายพวกหลายพวก
มาเก็บตรงนี้ก็ได้นะพี่พรสวยไหมทางนั้น
อ๋อพอแล้วจ้ะ
MADAM HED เพิ่นว่าเขาให้งัดให้แง่เทื่อละดอก จอยนั่น
เดี๋ยวจะให้พี่เขาลองกินดูก่อนถ้าเขาชอบก็ได้เอาเก็บ
เบิ่งแน่งัดอยู่เทื่อนึง แต่ค่อยงัดอยู่จ้าแต่ว่าเบิ่งแน่
มาเอาอีกเด้อเดี๋ยวมันออกอีกก็พากันมาเก็บอีกถ้าคิดว่ามันออกเรื่อยๆแหละ
เยอะๆ จ้ะ
ตรงเข้าไปข้างในแพทเคยเห็นสีออกส้มๆ
เออมันมีสีนี้แล้วก็สีส้ม
สีส้ม
ก็อยากนะคะ ไอ้แค่เห็ดไอ้เนี่ยมันแล้วข้อจ้องแช่แข็งมันจะเป็นไรไหม
มันจะสิได้เบิดละวะพี่จอยแพทว่า ได้เบิดละพี่จอย
บ่นั่นแค่เราเอาเขาช่องแช่แข็งได้ก็อัดใส่ช่องแช่แข็งไว้ไปฝาก FC ทางเมืองไทยเฮาชิมสิดอก
ได้เบิดนั่นแหละเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ ลวกลวกแล้วก็เอาแช่
จอยกินเอาไปกินเยอะๆมีประโยชน์มีประโยชน์ มีประโยชน์
จอยเล่างัดเห็ด
มันเป็นไงจ้า มันก็อร่อยนะนี่ไง มันงามเลย
เดี๋ยวเขาเก็บกัน
ที่เป็นหักเอาเชือดอกที่ไหนละก่อน แม่นว่าจอยอันนั้น
พ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดหลายอยู่บ่ได้ว่าอย่างมันหลายไม่อย่างเฮ็ด
<laughs> เห็ดปากกลางหลาย
ไม่หล่นแล้ว ไปตามพี่บอลนอนแล้วสิ
โอ้ย
เดี๋ยวเราก็เอาไปให้พี่ปีสักหน่อยด้วยทั้งเห็ดขอนสดทั้งเห็ดนี้แหละ
จ้ะ จ้ะ
มันอยู่ที่หนังไก่แซ่
เราเนี่ยใช้คำว่าเราแต่ว่าส่วนมากจะเป็นเอื้อยค่อยละไป <laughs> ได้ยินบ่ล่ะอีแม่ แค่น่ะใส่คำว่าเฮาแต่คนที่ไปนี่คือเอื้อยพรนะจ๊ะ ซื้อเก้าอี้มาให้อีกอันนึงอะเด้อ
เออ ไปไป
อัน หัวย้องน่ะด่าแพท ซื้อทำไมซื้ออันเดียวเพิ่นว่าพี่จอย
อืม
เพิ่นว่าซื้อเก้าอี้ไปให้เล่าคือซื้ออันเดียวเขาไปสองคนเขาสิไปนั่งคนละครึ่งบอกว่าซั่น
เอาผู้หนึ่งก็นั่งหยา
<laughs> ไปแต่อยากหัวเห็นแล้วได้ซื้ออีกอันนึง
ก็ อาทิตย์นี้แหละไม่ใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่ว่าที่จะไป เนี่ย
อ๋อจ้ะงั้นเราต้องลวกไว้สิ มัน
อ๋อไอ้เนี่ยเหรอเออใช่มันเหลือง
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวมาเก็บสดๆก็ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นเนี่ยเยอะแยะ เดี๋ยวมาเก็บเอาใหม่ก่อนไป ก็ก่อนจะไปก็แวะเก็บ
พี่เขาจะไปเอาของด้วย
อ๋อ
เอาอาหารนะที่ว่า
จ้ะ
ไอ้น้องที่ขาย
เออคุณเอนจอย คุณจะไปกับพวกเราไหมเนี่ยวันเสาร์
เห็นไหม คุณวิ
ริมวิไปบ่ เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่เห็ดดำเจ้าเห็ดเหลืองก็ยังอยู่นะจ๊ะ
คนไปไหนต้องไปหมด
อุ้ยมันไปไหนฉัน
พี่จอยเอารถมาไหมคะวันนี้
ใจง่ายเหลือเกินใจง่ายเหลือเกินชวนไปไหนไปหมดแหละประสันเฮ้ย ตัวง่าย
อย่าชวนไปไหนไปหมดไม่เห็นมาสักครั้ง
<laughs>
อย่ามาเบรกอย่ามาเบรก
ชวนไม่ชวนบ่อยแล้วนะ
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ธรรมดาชวน
พอแล้วพอแล้วจงไว้เนี่ยเพื่อข้าเจ้าคนอื่นให้บ่ฝรั่งเพิ่นก็มากินเพื่อฝรั่งคนอื่นที่เพิ่นมาเนาะ
ถามอยู่
จ้ะแต่ว่าสิทายพี่จอยแล้วเก็บเด้อจ้ะเด้อ
แล้วบ่มีความอดทนส่งความงามต่อไปแล้ว
นี่ ยังเหลืออยู่จ้ะยังเหลือเก็บคุณเอ็นจอยเก็บไปหลายๆเจ้าน่ะตู้เย็นเจ้าใหญ่ตู้เย็นข่อยบ่ใหญ่
คักอยู่เด้อ
พูนเฮ้ยจะแม่นแล้วฟินคักเด้อ
เอ้ยบ่ปากบ่เว้า
เราบ่ปากบ่เว้าเราเอาเห็ด
เราเอาเห็ดอย่างเดียวจ้า
เก็บไป
เบิ่ง
หอมเนาะ
หอมมาก
หอมกินแบบหอมเลยเนาะ
หอมหอม
มันลาเวนด้าเลย
หอมคักจ้า หอมหลายพ่อแม่พี่น้อง
แล้วมันมีอีกสีหนึ่งที่แพทเคยเก็บกับน้องดาสีออกเทาๆแต่ต้นนั้นกินบ่หอมคือต้นนี้ได้แต่ก็กินได้คือกัน
บ่
มันมีหลายชนิดเห็นบ่ในหนังสือเฮาน่ะ
เห็น
ในหนังสือมันจะออกสีส้มๆหน่อยๆตัวเดียวกันแต่ว่ามีหลายสีปาดเบิ่ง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 พี่จอยแล้วจัดการ
โอ้โห จะบอกนะ
สาใจบ่คะ
จัดเต็มค่ะ
โอ้ยน้องจินเลยมาหาเพชรซอยพี่จอยเด้อ
มาหาเพชรซอยเอือเด้อหาเด้อ น้องนวลคือกัน
อันน้องจินอันหลายคนถามพี่พรทำไมถึงไม่ลงคลิปก็มีแต่พี่จอยกับพี่แพทแต่พี่พรไม่ลง
ลงแล้วค่ะ
ลงแล้วลงแล้วจ้ะลงแล้ว
<laughs> ลงแล้ว
ลงแล้วค่ะ
<laughs> ลงแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ลงอย่างเร็วเพราะว่า
ลงรีบ
จ้า
รีบ
ลง
สอนแห้งไร
เพราะว่าไอ้
หอมขนาดจ้ะ
ไม่เวลาก็จะกลับถึงบ้านเอา
ฟังเลยพรแล้วป่ะ
กลับถึงบ้านกันง่วงหลับหลับค่ะโทรศัพท์
หลับคาโทรศัพท์ <laughs> นี่เก็บพรก็ได้
เช้ามาก็ออกอีกแล้ว
นี่ เดี๋ยวส่วนมากก็สิลงกลมาดามส่วนมาดามส่วนเขาปลาแล้วก็เขาปลานะมาดาม
บอกไปด้วยกันนี่แหละ
เดี๋ยวพร พี่พรไปไปมาสั่น ว่าแต่น้องส่วนไปไว้คักพี่จอยบ่เคยปฏิเสธ
ก็พี่ไว้คักแต่พี่ส่วนมากก็ชวนน้อง
ปฏิเสธ
แต่น้องก็มามั่งไม่มามั่งน้องจอย
นั่นมีเจอต้องจื้อด้วย
เอ้ยน้องพี่เอพูดผิดน้อง
<laughs> มันเบรกให้ได้
แต่น้องจอยอะมามั่งไม่มามั่ง
เพราะว่า
แต่น้องแพทนี่บ่อย
ก็มีพวกเจ้าก็คู่ซีกันเนาะ
เจ้าคือได้งามแท้
เอาก็งามคือผู้เก็บเนาะเฮ็ดก็ได้หมดแล้ว นี่
คู่ซีคู่หูคู่หา
<laughs>
ได้หมด
กูบ่ากูบ้องไป เด็กดื่นปันใดก็ยังเข้าป่าย่างอัน
เออ บ้าบอพอกัน
มื้อวานกับกลัวอันมืดกว่าจะออกจากป่าเจ้า พี่พรหนูตาลายแล้วนะว่าซั่นพี่จอย
เมื่อวานพากันไปเก็บเป่า
เอ้ามื้อวานข้อยก็ไป
เห็ดไก่ เอาเขาชวนแล้ว
เก็บเห็ดหนังไก่ข้อยส่วน
เมื่อวานเนี่ย
โอ้ มื้อวานข้อยยังว่าไปนำบ่ข้อยเขียนในกลุ่มยังว่า
เอาเขาดูว่ามันวันเสาร์
วันเสาร์อีหยังมื้อวานข้อยก็เขียนไปบอกเจ้า มื้อวานแพ้ก็ว่าพี่จอยไปบ่ไปหาเห็ดหนังไก่เจ้าก็เงียบ
เขาละว่ามันส่วนไปวันเสาร์
บ่เลว
เมื่อวานเนี่ย
มื้อวานในกลุ่มก็ยังคุย
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใจน่ะเป็นอีหยังใจเป็นบ้าๆบอๆพักนี้จะเป็นปั๊มๆเปื้อๆ
ก็ยังว่าพี่จอยไปบ่นี่สิไปเก็บเห็ดหนังไก่กัน
เออ
ข้อยเลิกงานแล้วเจ้าบ่ตอบข้อยก็บึ้งเลยข้อยก็ไปอย่างไว เพราะว่ามันรอบ่ได้ไงพี่จอย
ไม่ต่อ
ลอยบ่ได้แล้ว
มันมืด
มันมืด
มันมืดไว
มืดเร็ว
เว้ยผู้น่ะเพิ่นงามเนาะ
เธอสาวเธอสวยฉันจึงปวดแล้ว <laughs> ตัดไปพร้อม
ไม่เชื่อกลับไปนะไปทอดมาทอดชุบแป้งทอดกันกินกันเนี่ย
ไป พ่อแม่พี่น้องแพทย์พ่อแล้วจ้ะพี่จอยจ๋าเจ้าน่ะเก็บไปโหลด
พอแล้วติพากันปอ อ้าว คือเอาหลายกระมูเถอะล่ะ
พอแล้วคลิปนี้คลิป
คัน
มีประโยชน์มีประโยชน์
อันเฮ็ดอะไร เฮ็ดอันแม่ไก่ก็สิจบไปซ้ำนี่เด้อจ้ะเด้อ
งามคัก
เห็ดแม่ ไก่
Chicken of the Wood นี่จักเอิ้นชื่อหยังบ่รู้คือกัน
<laughs> ในภาษาไทยมันก็เห็ดไก่ในขอนอะไรนะ
เห็ดไก่ เห็ดขอนเห็ดไก่ในขอน
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิโซ่เฮ็ดเด้อจ้าเด้อ
นึกเห็ดขอนไก่เอ้ยไม่ได้สิ
ไปไปไปเดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดขอนสนต่อเด้อคลิปหน้าจ้ะ
หรือว่าเห็ดขอนไก่
ขอบคุณทุกหลายๆคนจ้า ไม่รู้พี่พร
อันนั้นขอนสนอันนี้ขอนไก่
อ่ะเอิญตั้งชื่ออะไรเราสามคนเห็ดขอนไก่เนาะ
เออ เนาะ เออเห็ดขอนไก่เรา
เนาะ
ชื่อ
ไอ้นั่น
ไปซื้อ
อะไรเห็ดขอนไก่ป่ะ
เออไอ้นั่นขอน
อืม
จ้า
สนไอ้นี่ขอนไก่
อันนี้ขอนไก่อันนั้นขอนสนจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขอนสนนะจ้าเด้อ
พี่น้องเด้อไป
นี่จ้าเห็ดที่จอยเก็บมาได้เนาะจ้าเนาะ
ลุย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 
ไปเบิ่งขอนสนต่อจ้ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า
นี่นะ